ดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้ก็มีโมเมนต์น่ารัก เก็บตกจากการแข่งขันที่เวียดนามเมื่อคืนมาให้ได้รับชมกันอีกแล้วครับ ซึ่งเมื่อคืนที่เวียดนามก็เป็นการแข่งขันของทีมสาวไทยทั้ง 2 ทีมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอดดอยวิภาวีสีทอง หรือว่าน้องไอมี่ของเรานั่นเอง ซึ่งผลการแข่งขันก็คือทีมของมอดดอยค่อนข้างที่จะชนะขาดเลยนะครับ 3-0 เซต ซึ่งหลังจากจบเกมก็มีโมเมนต์น่ารักมาให้ได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ เป็นโมเมนต์ที่สาวไทยทั้งสองคนนะครับ วิภาวีกับไอมี่ได้มาเจอกัน แล้วก็มีการโผเข้ากอดกันครับ อบอุ่นมากๆเลยครับ หลังจากนั้นไอมี่ก็ได้มีการไหว้วิภาวีด้วย มีการไหว้พี่นะครับ ดีต่อใจสุดๆครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวไทยทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะที่กำลังโลดเล่นในเวียดนามอยู่ตอนนี้ หรือว่าลีกนอกต่างประเทศอื่นๆ ทุกๆคนกำลังเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ สุดยอดครับสาวไทย